ฟองน้ำเช็ดหน้าเลือกยังไงไม่ให้ทำร้ายผิว ฟองน้ำเช็ดหน้านะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายในประเทศไทย แล้วเราจะเลือกยังไงล่ะ วันนี้แพรมีเทคนิคมาให้ค่ะ
ข้อแรกวัสดุ สภาพผิวของเราแตกต่างกันนะคะ การเลือกให้เหมาะสมกับผิวก็สำคัญมากๆ เพราะว่าผิวของเรามีความอ่อนโยน และก็เบาบางมากๆเลย เราควรเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหน้านะคะ ข้อสอง ความทนทานเราต้องเลือกดูด้วยนะคะว่าใช้งานได้นานขนาดไหน เนื่องจากมันอาจจะเกิดการรำคาญได้ถ้าเราแบบซื้อบ่อยๆนะคะ เราก็ต้องดูหรือว่าเทียบบ่อยๆนะคะว่าสิ่งที่เราซื้อมาสามารถใช้งานได้นานขนาดไหนนะคะ มาตรฐานเลยก็คือควรเปลี่ยนทุกๆสามเดือนหรือว่าใช้แค่สองร้อยครั้งเท่านั้นนะคะ ข้อสอง ความสามารถของฟองน้ำนะคะ เราก็ต้องดูค่ะว่าความสามารถของฟองน้ำทำอะไรได้บ้างนะคะ ขัดหน้า ขัดผิว หรือว่าขัดเครื่องสำอางออกได้ไหม กำจัดสิวเสี้ยนได้หรือเปล่า หรือว่ากำจัดสิ่งสกปรกได้ดีขนาดไหน เราก็ต้องเช็คดูด้วยนะคะ หรือว่าทำความสะอาดล้ำลึกหรือเปล่า หรือว่าทิ้งสารตกค้างไหม อันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะคะ ข้อที่สี่สำคัญมากๆเลยคือการแห้งเร็วนะคะ เราก็ต้องดูค่ะว่าฟองน้ำของเราแห้งง่าย หรือว่ามีระบบป้องกันแบคทีเรียหรือเปล่า เพื่อรักษาสุขอนามัยของผิวหน้าของเราก็ต้องเช็คด้วยนะคะว่าเขาแห้งง่าย หรือว่ามีระบบหรือเปล่า ป้องกันแบคทีเรียเข้าหน้าเราหรือเปล่า ถ้าแห้งยากๆก็ไม่ควรใช้นะคะข้อที่ห้า ขนาดหรือรูปร่างนะคะ ฟองน้ำต้องมีขนาดที่พอดีกับฝ่ามือของเรานะคะ เพื่อให้สะดวกสบายต่อการใช้จริงๆ แล้วก็ควรมีที่แขวนที่หรือที่ห้อยนะคะ ที่สำหรับไว้เก็บหรือว่าทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ
และฟองน้ำที่แพรจะแนะนำนะคะ ก็คือฟองน้ำตัวนี้คือเลยค่ะ ฟองน้ำเนรมิตนะคะ ที่เอาไว้เช็ดหน้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเช็ดหน้าธรรมดา หรือว่าจะเช็ดหน้าด้วยเครื่องสำอาง ก็สามารถเช็ดได้หมดจดเลย ประสิทธิภาพของมันจะดีมากๆเลย ถ้าเราค่อยๆเช็ดนะคะ ค่อยๆถู ค่อยๆถูนะคะ ฟองน้ำเนรมิตนะคะ สามารถใช้ได้ถึงสองร้อยครั้งสามารถขจัดสิวเสี้ยน สิ่งอุดตัน สิ่งสกปรกบนใบหน้าได้ดีมากๆค่ะ ใครที่กำลังมองหาฟองน้ำที่เอาไว้เช็ดหน้านะคะ ไม่ใช่แค่เช็ดหน้าอย่างเดียว แต่ก็เช็ดเครื่องสำอางได้ด้วย ถ้าหากใครมองหานะคะ แพรแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ฟองน้ำเนรมิต ใช้ดีมากๆ